สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักของครู วันนี้เราจะขึ้นบทใหม่นะคะเด็กๆหยิบหนังสือแบบ ฝึกหัดขึ้นมาค่ะในรายวิชาวิทยาศาสตร์นะคะหยิบหนังสือขึ้นมาก่อนนะคะหนังสือเรียนค่ะแล้วเปิดไปหน้าที่103วันนี้เราจะขึ้นบทใหม่นะคะในเรื่องแรงและพลังงานนะคะสำหรับหน่วยที่3ที่เราจะเรียนในเรื่องแรงและพลังงานนี้นะคะลูกเราจะไปในบทที่1ก่อนเรื่องมวลและน้ำหนักมวลและน้ำหนักคืออะไรเด็กๆรู้ไหม เดี๋ยวถ้าเด็กๆยังไม่รู้คุณครูมีคลิปมาให้เด็กๆดูเราไปดูก่อนว่ามวลและน้ำหนักคืออะไรนะคะเด็กๆจะได้เข้าใจ เดี๋ยวเราไปชมกันก่อนนะคะ
สวัสดีครับน้องๆ ตอนนี้น้องๆรู้ไหมครับว่า พี่กำลังอยู่ที่ไหนครับ ตอนนี้พี่กำลังอยู่ในอวกาศครับ อ้าว นั่นนักบินอวกาศนี่นะ เอ๊ะ แต่นี่เขากำลังลอยอยู่ใช่ไหมครับเนี่ย นักบินอวกาศ ลอยอยู่ในอวกาศได้ยังไงครับ เขาตัวเบาหรือเปล่านะ แล้วเขามีมวลหรือน้ำหนักหรือไม่ เดี๋ยวคลิปนี้พี่กายจะเล่าให้ฟังครับ แต่ตอนนี้พี่ขอกลับโลกก่อนนะครับ ก่อนอื่นเลย พี่อยากให้น้องๆรู้จักกับคำว่ามวลหรือแมสก่อนนะครับ น้องๆเคยกินแอปเปิลกันไหมครับ เวลาที่เรากินแอปเปิลเนี่ย เรากินที่ผลของมันใช่ไหมครับ นั่นแหละครับ เรากำลังกินมวลของแอปเปิลอยู่ น้องๆคิดว่า มวลของแอปเปิลคือส่วนใดบ้างครับ มวลของแอปเปิลประกอบไปด้วยเปลือก เนื้อผล เมล็ด และขั้วของแอปเปิลครับ ทุกส่วนล้วนประกอบกันเป็นผลแอปเปิลครับ ดังนั้น มวลคือปริมาณเนื้อของสสารทั้งหมด ที่ประกอบกันเป็นวัตถุ มีหน่วยเป็นกรัมหรือกิโลกรัมครับ มวลของวัตถุจะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ ไม่ว่าจะอยู่ที่ใดบนโลก หรืออยู่ในอวกาศ แต่ถ้ามีเนื้อของวัตถุบางส่วน หลุดออกไปหรือเพิ่มเข้ามา มวลของวัตถุนั้น ก็จะเปลี่ยนแปลงไปนะครับ ก็เหมือนกับที่เรา ถือแอปเปิลไปที่ไหนก็ตามแอปเปิลก็ยังลูกเท่าเดิม มีมวลเท่าเดิม แต่ถ้าเรากัดแอปเปิลไปหนึ่งคำ มวลของแอปเปิลก็จะหายไปตามรอยกัดของเราครับ หลังจากที่พวกเราได้รู้จักคำว่ามวลกันไปแล้วนะครับ พี่ขอพาน้องๆย้อนเวลาไปเมื่อ300 ปีที่แล้วครับ เพื่อพาน้องๆไปดูเหตุการณ์การค้นพบแรงโน้มถ่วงของนักวิทยาศาสตร์ชาวอังกฤษคนหนึ่ง ถ้าน้องๆพร้อมแล้ว เราย้อนเวลากันเลยครับ น้องๆเห็นผู้ชายคนนั้นที่อยู่ใต้ต้นแอปเปิลไหมครับ เขาคือเซอร์ไอแซคนิวตัน เป็นนักวิทยาศาสตร์ชาวอังกฤษ ที่ได้ตั้งข้อสงสัยจากการสังเกตผลแอปเปิล ที่หล่นจากต้นลงสู่พื้นว่า ทำไมแอปเปิลหล่นลงพื้นแทนที่จะลอยขึ้นไปในอากาศ ซึ่งเป็นคำถามที่ทำให้เขาได้ค้นพบว่า แอปเปิลเนี่ยถูกแรงลึกลับบางอย่างดึงดูดให้แอปเปิลตกลงมา ต่อมา นิวตันได้ตั้งชื่อแรงลึกลับนั้นว่า แรงโน้มถ่วงหรือ gravitational force ซึ่งเป็นแรงที่โลกดึงดูดมวลของวัตถุ มีทิศทางเข้าสู่ศูนย์กลางของโลก และการที่โลกมีแรงโน้มถ่วงกระทำกับมวลของวัตถุ ทำให้วัตถุ มีน้ำหนักหรือเวทครับ ดังนั้น น้ำหนักจึงหมายถึงแรงโน้มถ่วงของโลกที่กระทำต่อมวลของวัตถุ และดึงดูดให้วัตถุตกลงสู่พื้นโลก เราสามารถวัดน้ำหนักได้โดยใช้เครื่องชั่งสปริงครับ และเพื่อเป็นเกียรติแก่เซอร์ไอแซคนิวตัน นักวิทยาศาสตร์จึงได้กำหนดหน่วยของแรงเป็น นิวตัน น้ำหนักซึ่งเป็นแรงชนิดหนึ่ง จึงมีหน่วยเป็นนิวตันเช่นกันครับ โดยน้ำหนัก เป็นสิ่งที่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ ขึ้นอยู่กับความเข้มของแรงโน้มถ่วงในบริเวณที่วัตถุนั้นอยู่ เช่น แอปเปิล มวล 100 กรัมลูกนี้ ถ้าอยู่บนโลกก็จะมีน้ำหนัก 1 นิวตัน แต่ถ้าหากแอปเปิลลูกนี้อยู่ในอวกาศ ก็จะมีน้ำหนัก 0 นิวตัน เนื่องจากในอวกาศไม่มีแรงโน้มถ่วง แต่น้องๆอย่าลืมนะครับว่า มวลของแอปเปิลยังเท่าเดิมนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับน้องๆสำหรับคลิปนี้พวกเราก็ได้เรียนรู้แล้วว่า มวลคือปริมาณเนื้อของสสารทั้งหมดที่ประกอบกันเป็นวัตถุ มีหน่วยเป็นกรัมหรือกิโลกรัม โดยมวลของวัตถุหนึ่งจะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ไม่ว่าอยู่ที่ใดก็ตาม เว้นแต่ว่ามีเนื้อของวัตถุบางส่วนหลุดออกไปหรือเพิ่มเข้ามา จึงทำให้มวลเปลี่ยนแปลงไปครับ และน้ำหนักคือแรงโน้มถ่วงของโลกที่กระทำต่อมวลของวัตถุ และดึงดูดให้วัตถุตกลงสู่พื้นโลก มีหน่วยเป็นนิวตันครับ โดยน้ำหนักสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตามความเข้มของแรงโน้มถ่วงของบริเวณที่วัตถุนั้นอยู่ ในคลิปต่อไปพี่กายก็จะพาน้องๆไปรู้จักแรงโน้มถ่วงให้มากขึ้นนะครับ ผ่านการทดลองง่ายๆกันครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆหลังจากที่เราชมคลิปวิดีโอไปแล้วนะคะ เด็กๆหยิบแบบฝึกหัดของเราขึ้นมาค่ะลูกหยิบแบบฝึกหัดของเราขึ้นมานะคะ แล้วก็เปิดไปหน้าที่ 90 ค่ะลูก เด็กๆเปิดแบบฝึกหัดไปหน้าที่ 90 นะคะ เห็นยังหน้า 90 นะคะ เราไปดูแบบฝึกหัดหน้า 90 ของเราบทที่ 1 นะคะ มวลและน้ำหนักเขาถามว่าเมื่อนักบินอวกาศอยู่บนโลกจะมีมวลหรือไม่ เมื่อนักบินอยู่ในอวกาศจะมีมวลหรือไม่ เราไปรู้จักแล้วว่ามวลคืออะไรใช่ไหมคะ มวลก็คือเนื้อของสารทั้งหมดที่ตาเรามองเห็นนะลูกนะ เดี๋ยวเราไปดูเฉลยกันค่ะ หน้านี้เดี๋ยวครูช่วยเด็กๆเฉลยให้หน้าหนึ่งนะคะเด็กๆติ๊กถูกตามนี้เลยนะคะ เมื่อนักบินอยู่บนโลกนักบินจะมีมวลอยู่ในอวกาศก็มีมวล เพราะมวลคือเนื้อสารที่เรามองเห็นค่ะ ต่อไปไปดูข้อที่ 2 ตารางข้อที่ 2 เมื่อนักบินอยู่บนโลกจะมีน้ำหนักมีค่ะ เพราะโลกของเรามีแรงโน้มถ่วงมากระทำกับมวลก็เลยทำให้นักบินมีน้ำหนักนะคะ แต่เมื่อไหร่ที่นักบินอยู่บนอวกาศ นักบินจะไม่มีน้ำหนักค่ะ เพราะในอวกาศไม่มีแรงโน้มถ่วงมากระทำกับมวลจึงทำให้นักบินไม่มีน้ำหนักนะคะเด็กๆเขียนลงไปก่อนนะคะลูกข้อ 2 มวลและน้ำหนักเหมือนหรือต่างกันอย่างไร ในข้อนี้เขียนว่าต่างกันนะคะลูกเดี๋ยวครูขอเพิ่มเติมนะคะ ว่ามันต่างกันเด็กๆเขียนลงไปเลยค่ะ มวลและน้ำหนักมันต่างกันนะคะลูก ต่างกัน ทันไหมคะ มวลและน้ำหนักต่างกันนะคะ ก็มวลคือเนื้อสารทั้งหมด ส่วนน้ำหนักคือแรงที่กระทำกับมวลค่ะ เขียนลงไปค่ะ 5 นาทีค่ะลูกเสร็จหรือยัง 5 นาทีเดี๋ยวจะเปิดไปหน้า 91 นะคะ เสร็จหรือยังเอ่ย เสร็จแล้วนะคะ เด็กๆคงเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปดูหน้า 91 ของเรา มวลคืออะไร ก็เอาจากหน้า 90 นั่นแหละมาตอบ มวลก็คือปริมาณเนื้อสารทั้งหมดใช่ไหมลูก น้ำหนักวัตถุมีน้ำหนักได้อย่างไร เนื่องจากแรงโน้มถ่วงกระทำกับมวลเด็กๆก็เขียนลงไปลูกข้อ2นะคะแรงโน้มถ่วงกระทำกับมวลมีใครไม่ทันข้อ1ไหม ข้อ1มวลคืออะไร มวลคือปริมาณเนื้อของสารทั้งหมดนะคะข้อ1ลูกมวลคือปริมาณเนื้อของสารทั้งหมด ต่อไปข้อ2วัตถุมีน้ำหนักได้อย่างไร เพราะมีแรงโน้มถ่วงมากระทำกับมวลค่ะเขียนลงไปเพราะมีแรงโน้มถ่วงมากระทำกับมวลนะคะเขียนลงไปค่ะลูก ไปดูข้อ3ข้อ3มวลและน้ำหนักของวัตถุเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไร เขียนว่าแตกต่างกันนะคะเอาหน้า60หน้า90มาตอบเลยก็ได้ตรงข้างล่างนะคะ ต่างกันนะคะเพราะมวลคือเนื้อสารทั้งหมดที่ตาเรามองเห็นใช่ไหมคะลูกส่วนน้ำหนักคือแรงโน้มถ่วงกระทำกับมวลนะคะนี่คือข้อแตกต่าง เด็กๆทันไหมลูกเด็กๆลองกลับไปดูหน้า91มาเปรียบเทียบตอบคล้ายๆกับหน้า91เลยนะคะ อย่างเช่นมวลและน้ำหนักของวัตถุเหมือนหรือต่างกันอย่างไรเนี่ยต่างกัน มวลคือปริมาณเนื้อของสารทั้งหมดที่ตาเรามองเห็นนะคะส่วนน้ำหนักคือ มวลกระทำกับแรงโน้มถ่วงค่ะลูกทันไหมคะทันนะคะ วันนี้เราจะทำแบบฝึกหัดแค่2หน้า90กับ91พอเด็กๆเสร็จแล้วนะคะลูกให้เด็กๆถ่ายรูปส่งเข้ามาในไลน์นะคะเดี๋ยวเราจะกลับมาพบกันชั่วโมงหน้าค่ะเด็กๆสวัสดีค่ะ